มาแกะกล่องสุ่มน้อง babythree วี หนึ่ง รุ่นอัปเกรดกัน รุ่นอัปเกรดนะคะก็จะมีตาร้องไห้เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ตาหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อยากได้น้องช้างกับน้องแมวนะคะ ไม่อยากได้น้องไดโนเสาร์ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ แล้วก็ไม่อยากได้น้องหมู น้องกระต่ายเพราะว่ามีแล้วนะคะ มาลุ้นกันจะได้ตัวไหน แกะเลย ไม่เอาไดโนเสาร์แบบไม่เช็คการ์ดนะคะลองคำดูจะได้ไหมตาน่าจะเป็นตาโกรธแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ยมันมีหางใช่แน่ๆ ฉันได้แน่ๆ อยากได้แต่ต้องได้ โอ้ไม่อยากได้สีเขียว โอ้ยได้ไดโนเสาร์โอ้ยไม่ชอบสีเขียว มาลุ้นตากันนะคะ ว้าย ตาแบบเป็นตาแบบหมุนสามร้อยหกสิบองศา โอ้ยก็ยังไม่เคยได้ตัวนี้ น้องเป็นตาหมุนแล้วก็จะมีรอยตรงตาด้วยอ่ะ เนี่ยเป็นรอยดำๆโอ้ยได้หน้าสตรอเบอรี่นะคะ เป็นน้องไดโน ไม่อยากได้ไดโนเลยอ่ะ แต่ก็ต้องได้ นี่ค่ะน้องก็น่ารักนะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเราก็เอาไป custom นะคะ นี่ได้เป็นน้องไดโนเขียวมาเลยเช็คใกล้ๆนะคะ ก็คือมีด้ายหลุดรุ่ยแบบนี้นะคะ ไม่ work เลยอ่ะ แล้วก็ตาน้องก็เป็นจุดดำๆตรงนี้ สั่งมาจากร้านค้าจีนค่ะ ตรงนี้ก็ดำ นี่ค่ะ ด้ายหลุดรุ่ยมาแบบนี้เลย โอ้ย